เมนูเด็ดเมนูไฮไลท์ของเราเนี่ยก็จะเป็นเมนูชามละ25 บาทนะครับก็มีน้ำซุปทงคัตสึน้ำซุปโชยุซุปปลาคัตสึโอะแกงกะหรี่แล้วก็ในส่วนของซุปอาบุระที่เป็นซุปแห้งนะครับแล้วก็พิเศษล่าสุดที่เราทำขึ้นมาก็คือซุป spicy วัตถุดิบต่างๆเลือกมาหลักๆนะครับคือเรานำเข้าวัตถุดิบมาได้หลายตัวแล้วแล้วก็สามารถผลิตได้เองในประเทศไทยมากขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นทำให้ต้นทุนวัตถุดิบต่างๆก็ต่ำลงนะครับทำให้วัตถุดิบต่างๆเนี่ยที่นำเข้ามาเราสามารถทดแทนด้วยวัตถุดิบประเภทเดียวกันในประเทศไทยได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะสั่งจาก โรงงานต่างๆที่เรามีเป็นสูตรของเราเองโดยเฉพาะ นะครับไปหาซื้อที่อื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นความพิเศษของเราคือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะลองทานได้หลากหลายรสชาติในราคาที่ทุกคนเข้าถึงขึ้น นี่ชื่อธีรเดชนะครับ ชื่อป๊อปเรียกป๊อปก็ได้นะครับเป็นเจ้าของร้านราเมงนะ อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิห้างเซ็นเตอร์วันครับผมชั้น 3ทำไมพี่ถึงเลือกขายราคานี้คือราคาถูกในห้างอนุสาวรีย์ชัยเป็นเปรียบเสมือน จุดศูนย์กลางของก๋วยเตี๋ยวเรือ15 บาทถ้าก๋วยเตี๋ยวเรือ15 บาทขายบนห้างได้ราเมงก็ขาย25 บาทบนห้างได้เหมือนกัน นอกเหนือจากราเมงแล้วเนี่ยเวลาเราเข้าไปทานร้านอาหารบางทีเราหลายๆคนก็ไม่ได้อยากจะทานอย่างเดียวบางคนอยากทานราเมงบางคนอาจจะไม่ได้อยากทานราเมงเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีข้าวแกงกะหรี่ข้าวดงบุหรี่หน้าต่างๆที่เป็นข้าวหมูคัตสึด้งหมูทงคัตสึนะครับพวกนี้ก็ยังมีเสริมขึ้นมาอีก ก็ฝากแนะนำร้านราเมงนะนะครับให้ทุกๆคนได้มาทานได้มาชิมได้มาลองดูว่าราเมงเนี่ย มันมีเสน่ห์ยังไง แล้วราเมงชามเล็กๆกับราเมงชามใหญ่ๆอร่อยเหมือนกันไหม ทานได้เหมือนกันไหมทุกใครที่ผ่านไปผ่านมาก็อยากให้แวะมาลองทาน เราอยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยเซ็นเตอร์วันนี่แหละครับขึ้นมาได้เลยมาทุกวัน